วันนี้มานานะครับ มานาและคันนาแถวนี้เนี่ยก็ปลูกผักไร้สารพิษไม่ได้พ่นพิษอะไรเลย เห็นไหมเนี่ย เรียกเรียกว่าอะไรป่ะ อะไรเนี่ยกระเจี๊ยบกระกระเจี๊ยบไม่ใช่มั้ง เรียกว่าอะไรอะเนี่ย อาหารชนิดหนึ่ง สวยงามมากๆ เยอะแยะ ธรรมชาติครับ เห็นไหมออกลูกเยอะแยะเลย ออกลูกนำๆหังหลีหังงามเนี่ย ตั้งเฮาเนี่ยเป็นหมักเขือมืนเออฮักมากอันนี้หมักแตงก็มีต้นหมักแตงนะหมักแตงหอมหมักแตงลายเขาเนี่ยนี่นำนำค่ะ มีแตงไทยด้วยนะครับ แตงไทยสวยๆ เดี๋ยวจะให้ดูลูกมันเลย ชัวร์ให้ดูเลยครับ นี่ไงที่นาของผมมีนี่ด้วย มีนี่ด้วย แตงไทยนี่ใกล้จะดีแล้ว นี่ไง นี่อีกลูกหนึ่ง เยอะแยะเลย นี่ไงที่นี่ก็มีอีกลูก แตงไทย หมักแตงลายเมืองเฮาอันนี้ก็หมักคือมืนหมักหอยหมักน้อยสังก็มีเสียงานในนาเนี่ย โอ้บรรยากาศในนาหังดีหังงาม พามาเที่ยวที่นาครับ วันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนวันหลัง จะมาให้ดูอีกนะครับ <laughs> ใหม่สูงคะอยู่ลีกินวานแล้วก็ก้นค่ะ